สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft FarmHunt นะครับผมกับผมไว้ครับ เอ้า อะไรไปแอบอะไรแอบไม่แอบอะไรเนี่ย
เฮ้ยก็แอบนิดนึงเดี๋ยวคนจับได้
ชื่ออะไรบอกชื่อก่อนนี้
ชื่อบีค่ะบอกไว้ก่อน
ทำไมแอบทำไมเนี่ย
เฮ้ยก็เราจะไปเล่นซ่อนแอบไงก็ต้องแอบอย่างเงี้ยแหละ
มาแอบอะไรอย่างงี้เราเดี๋ยวไปแอบนู่นเขาแปลงร่างได้
เนียนสุดๆเอาเหรอ
เป็นหมูอย่างเงี้ย
โอ้
เหมาะกับตัวเองดิ
อืม
<laughs> โอเคสวัสดีครับอยู่ผมไว้นะฮะ
บีค่ะ
ก็น้องๆมีคอมเมนต์ผมอ่านคอมเมนต์มาน้องบอกพี่อยากเห็นพี่บีเปิดกล้องบ้างใครที่อยากเห็นบีนะครับไปที่ไหนครับเชิญครับ channel
Channel WBTV ค่ะ
ถูกต้องครับผมลิงก์อยู่เดี๋ยวจะโชว์หน้าจอเลย WBTV คือ
แต่
channel ของ B นะครับที่เป็น Variety ไม่ได้เป็นเกมนะเป็น Variety
ไม่ได้เล่นเกมนะคะ
ใช่คือน้องๆสงสัยพี่ทำไมพี่บีไม่เล่นเกมบ้างล่ะ เราทำงานนะครับซึ่งมันเป็นงานดังนั้นเนี่ยเราจะผมเนี่ยจะเป็นคือทางด้านหน้าที่เกมส่วน B จะเป็นทางด้าน Variety
ใช่ค่ะ
นะครับคือเราจะแบ่งกันทำเราจะไม่มาทำซ้ำกันโอเคนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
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 ค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะดีไหม
โอเคอุ้ยเก็บเก็บเก็บ
เขาไม่ให้หรอกเขาไม่ให้เธอหรอก
อ้าว
FarmHunt สดใหม่ทุกเช้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
FarmHunt หอมกุ่นจากเตา
โอ้
ลองดิ
FarmHunt หอมนุ่งทุกเช้าอร่อยถูกใจเรา FarmHunt FarmHunt
อันนั้นฟาร์มเฮาส์
อ๋อเขาไม่ได้จ่ายนะ
ทำไม <laughs> กวนประสาทว่ะเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ร้อน
ใครร้อนใครร้อน
แกแหละเธอเป็นอะไรอ่ะเธอเขาว่าเธอมันเลือกได้ไหมวะ
ได้ว่าเป็นอะไร
มันมีให้กดเลือกนะเว้ย
หมายถึงจะเป็นคนหรือสัตว์อะเหรอ
ใช่
ไม่ได้เลือกไม่ได้
หุยเธอเป็นคนหรือเป็นอะไรเป็นคนล่าหรือเป็นสัตว์
คนล่า
คนล่าโอเคไม่บอกเมื่อเกือบพูดไปแล้วว่าเป็นตัวอะไรเดี๋ยว
รู้แล้วว่าเป็นสัตว์
ไม่ก็ดีว่ารู้ว่าเป็นสัตว์แต่เธอก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ
หาที่ไหนดีวะ
แอบเร็วๆ
โอเค
ไม่งั้นจะโดน
แอบแล้ว รอบนี้นะฮะทุกคนดูทางขวาหน้าจอนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ผมเป็นนะครับดูหน้านะฮะแล้วก็จะมีชื่อเขียนว่า
ไหนไหนไหนดูด้วย
ไม่ เริ่มยังอ่ะเฮ้ยจะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วเริ่มแล้ว เฮ้ย
เสียววะ
เหมือนมีคนมาแอบตี
เสียววะ ไหนวะ
ไหนไหนบอกหน่อย
ไม่บอก
ไปก็ได้
ไม่ไม่ <laughs> มันง่ายอ่ะเพราะวิ่งตีตัวไหนก็ได้อ่ะโอเคมองนี้มุมนี้เราจะมองได้ทั้งสองด้านนะครับ เฮ้ยอยู่ไหนนะว่าตั้งแต่จะแพ้ตรงไหนเราจะชนะว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนเหรอ
ไม่บอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่เห็นเธอเลยเนี่ย
เหมือนมีธนูออกมาแถวเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
เหลือกี่คนโห15ตัว
ว้าว
เฮ้ย มีธนูยิงมา เธออยู่ไหนบอกหน่อย
อ้ายอ้ายอ้ายอู้อู้อู้ help me help me โอ้เออเออเออ
ตายไหม เจอแล้วเป็นม้าเหรอ ว้าย
ไม่ว่าอยู่ดีมันเดินมาตีเขาเลยอ่ะ เห็นได้ไงวะ
เธอไม่เนียน
ไม่มันขึ้น มันจะมีเหมือนว่าขึ้นชื่อด้วยอ่ะไม่รู้เพราะอะไรอย่างนั้นอ่ะ คือแบบถ้าเราอยู่นานๆแล้วชื่อมันจะขึ้นเว้ย
ใช่ต้องขยับบ้าง
ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ โง่ไม่ได้ แม่งเดินมาจ้องหน้าเขาแล้วมันก็ตีเฮ้ยเขาเห็นชื่อว่ะเธอ ตายซะตายซะโอเค งงมากเลยอะ ทำไมวะ <laughs> แล้วทำไงมันถึงจะไม่เห็นชื่อเราอะ
ลองเปลี่ยนเป็นตัวนู้นตัวนี้
เปลี่ยนเหรอ
เมื่อกี้เธอขยับป่ะ
ไม่ก็ขยับหลบนิดนึงอะแต่ว่ามันไม่เห็นไง
แปลก
มันชื่อขึ้นนั่นแหละประเด็น เฮ้ยไหน
อ้าว วิ่งไล่ไก่อยู่
เฮ้ยเห็นไก่แล้วเห็นไก่เห็นไก่เห็นไก่ เฮ้ยเขาเจอไก่เธอเขาเจอไก่ นี่ตาย <laughs> เธอมาหาเขาหน่อยดิ
เธออยู่ไหนอะ
ให้อยู่ตรงฟาร์มอ่ะ
FarmHunt
ไหนเธอวะ เฮ้ยเห็นอะไรเดิน หมามันเดินเว้ย เหลืออีก4ตัวน่ะแต่เขายังไม่เจอเธอเลยเนี่ย
เธออยู่ไหนล่ะ
เขาอยู่ตรงฟาร์มเฮ้ยเขาเจอไก่เขาเจอไก่เขาเจอไก่ตรงน้ำแข็งตรงน้ำแข็งไก่วิ่งอยู่เธอไก่เห็นไหมล่ะตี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 ไล่ไล่ไล่ ไล่ดิไล่
มันยืนนิ่ง
เออ ตายยัง
ไปแล้วเฮ้ยโดนตีอ่ะ
ตีไก่ก่อนตีไก่ตีไก่ตีไก่ตีเธอเมื่อกี้เธอโดนยิงเหรอ
ใช่
เฮ้ยแมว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  แมว
ไหนแมว
อยู่นี่อยู่นี่ตาย เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวเธอแสดงว่าตัวที่ยิงมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
ใช่
เฮ้ย อ้าวตายแล้วเย
เย้้
อู้จีจี
เราเก่งเราเก่ง หุย เย้
เฮ้ยเธอเป็นคนล่าหรืออะไร
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์โอเคเขาก็เป็นสัตว์เธออยู่ไหนอะ
เออ อ๋อ
ฮะ อยู่ไหน
เขากำลังเลือกอยู่ว่าจะเป็นอะไรดี
เขาเป็นหมา
ไว้ไอหมา
เออ
เพราะว่าต้องหาที่เอ้ยใช่หมาตัวนั้นปะวะ
หาที่เรากัน
หาที่แอบแบบลึกลับอ่ะ
เรื่องเล่าเหรอตรงไหนดีวะ เอาที่หมากับหมาอยู่อ่ะเฮ้ยนี่ไงเขาเจอหมาแล้วเขาเจอแก๊งหมา เธอเขาไล่ที่แล้วเธอเป็นตัวอะไร
หมู
<laughs> อยู่ไหนวะน่ะอยู่ไหนวะ
แอบอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่เห็นว่ะ อุ้ยแม่งไม่เห็น อุ้ยแม่งไม่เห็นคนแม่ง
<laughs>
ตอนนี้สัตว์อยู่เยอะมากอ่ะแม่งมองไม่เห็น
เออ ธนูเต็มตัวเลยคนนี้
นี่เธอเป็นหมูเหรอเนี่ย
ใช่
ยิงอยู่ปะน่ะยิงอยู่ปะน่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เธอแม่งยิงโคตรรัวเลย เฮ้ยธนูเราโหดเว้ยธนูเราโหดแล้ว
ตาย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  ตายแล้วอ่ะ
ธนูเราโหดแล้วธนูเราโหดแล้ว ชิบไก่ละ
ใครยิงอ่ะ
ชิบไก่ละเธอ
ทิปไก่เฮ้ยนั่นเธอเขาเห็นชื่อเธอด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเป็นหมาเนี่ย อ้ายหยุดเดี๋ยวนี้
เห็นยังเปลี่ยน
เป็นหมูแล้วแต่ชื่อหาย
อุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอาหมูเอาหมูเดี๋ยวไก่ตัวนี้ก่อน อ่ะแม่เป็นไก่แล้วเหรอ ฉันรู้นะฉันรู้ อย่ายิง อย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 อ้าย
ตายแล้วเหรอ แก แก ตายละ อะไรอ่ะขี้อะไรอ่ะน่าเกลียด
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นแมวแล้ว
วิ่ง ทุกคนวิ่ง
ไก่
วิ่ง
เกลียดไก่ตัวเมื่อกี้มากเลยอ่ะ เธอเหรอ เฮ้ยเปลี่ยนไปไหนแล้ว
เออเอามันเห็นได้ไงวะ เขาเปลี่ยนตัวเยอะอุ้ย เขาเปลี่ยนตัวเยอะมากอ่ะ
เห็นอยู่
เออไม่เห็นเขาได้ไงวะไอ้ไก่แอบยิงเหรอฮะไอ้ไก่ โหเสียดายวะ
หมด
<laughs> คือวิ่งหนีอยู่นานอ่ะไม่น่าไปหยุดอยู่กับที่เลย ฉันเจอคนมีชื่อฉันเจอคนมีชื่อ ไก่ไก่ไปไหนจ้าน้องไก่ น้องไก่ น้องไก่อุ้ยน้องไก่น้องไก่ น้องไก่ตายเฮ้ยอยู่ไหนวะ
น้องไก่ อยู่ฟาร์มวัว
เฮ้ยยังไม่ได้ล่าเธอเลยเธอไม่วิ่งไล่เขา
นี่ไง <sighs>
<laughs> ฮ่ามากอ่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยเห็นชื่อ นี่ไงล่ะหนีไหมล่ะ ตาย โอเค เฮ้ยเธอเหลือเรา 48วินะเว้ย
เหลือห้าตัว
หุยแต่ธนูแม่งโหดธนูสัตว์อะโหดมาก
ใช่ ต้องแลกกัน
<laughs> โคตรฮาเลยอะเอาเงี้ยเธอแม่งไล่ไม่ทันนะ เขาเปลี่ยนไปเป็นหมาแล้วนะล่ะเธอแล้วเขาวิ่งไปไกลแล้วเออ
เออ อ๋อเหรอเขานึกว่าไก่เขาก็หาไก่
<laughs> โคตรฮาเลย เฮ้ย
ฟังระเบิด เธอปล่อยอะไรใส่เขาอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบกดคลิกขวาแล้วมันเป็นขี้มีขี้อะไรเงี้ย
เออมันมีอึอยู่ในตัวเขาด้วย elephantW Boop เนี่ย
<laughs> มันจะหลอกล่อไงมันหลอกล่อชื่อไง
อี
เฮ้ยหายากมากอะ
เพราะว่าเขาก็เดินไปหาอันนั้นอ่ะ
มันหายากมากเลยนะ
ใช่ แพ้แล้วอ่ะ
แค่เหรอ จีจีโอ้ยเหลือ3ตัวน่ะ หนุกดีว่ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก <laughs> เฮ้ยเธอ รอบนี้เธอเป็นสัตว์เหรอ
เออ
ชอบ <laughs> เออ
เธอเป็นคนหาเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยจะฆ่าให้เลยเห็นหัวโล้นๆนี่จะรีบฟันเลย
ต้องแอบที่ลึกลับแล้วล่ะ โอ้ยไม่มีหรอกหัวโล้นอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่มีได้ไงก็เธอหัวโล้น
เป็นสัตว์หัวโล้นได้ไงล่ะ
อ้าวก็ไม่ได้ <laughs> เฮ้ย อยากเฮ้ยมาแล้ว หยุดเฮ้ยหมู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 วิ่งหมูวิ่ง หมู หมู อุ้ย หมูยิงเข้าไกลมากอ่ะ หมู
เขาไม่เป็นหมูซ้ำซากหรอก
ยิงเหรอฮะยิงเหรอฮะ ยิงเหรอ ตายเจอยู่ไหนนะบีอยู่ไหนนะ
ไม่มีแถวนี้ไม่มี
บีอยู่ไหนนะเอ ถ้าบีมันก็ต้องเป็นหมูใช่ไหม เฮ้
มั่วใครบอกเป็นหมู
<laughs> อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ เธอใบ้ให้หน่อยดิ
ไม่บอก
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่บอก
เขายังใบ้เลย
ไม่
แย่มากหุ้ยมะมะมะ นี่ไงล่ะหืม
เธออยู่ในคอกม้าใช่ปะ
ตีมะตีเออ เอ้ เธออยู่ไหนวะ ไหนนะหาเธอไม่เจอ
ไม่มีหรอกแถวนั้นอะ
เธออยู่ไหนอะ
ไม่บอก
อยู่ไหนวะหุย หุยหุย หุยเจอไก่เจอไก่เจอไก่ น้องไก่น้องไก่น้องไก่
โอ้โอ้
น้องไก่อย่าหนีพี่ดิน้อง หนีไปไหนน้องไก่น้องไก่น้องไก่ น้องไก่น้องไก่น้องไก่
ป่าไปแล้ว แน่จริงก็หาให้เจอดิ
ตายเธออยู่ไหนล่ะ
ไม่บอก
ใบ้หน่อยดิ
ไม่บอก
ใบ้หน่อย
ไม่
นะ ทีเดียวทีเดียว อยู่ไหน
ไม่บอก
นิดนึงนิดนึง นิดนึง
อยู่เป็นสัตว์
เอ้า ผมก็รู้ว่าเป็นสัตว์อ่ะ นิดนึงนิดนึง
อืมอยู่ใน อยู่ข้างใกล้ๆเธอแหละ
ใกล้ๆเขาเลยเหรอ
เมื่อกี้อยู่ใกล้เธอมากเลยอะแล้วเธอก็หายไปแล้วตอนไล่ไก่
เราไล่ไก่เหรอถ้าแนวอยู่แถวนี้ เอ๊ในนี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันเห็นชื่อเขามันเห็นชื่อเขา
ไหน ไหน
โอ้ตายเลยอ่ะ
โอ้ เขายังไม่เจอเธอเลยอ่ะ
อ่า อ่าไม่ชอบให้เห็นชื่อเลยอ่ะ
มันช่วยคนเล่นไงเฮ้ยไก่ข้างบนนั้น ไก่
เขาเจอไก่มันวิ่งหนีเขา
เฮ้ยมันเปลี่ยนร่าง
ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยไก่หายไปแล้ว ไก่ ไก่ กระทืบไก่นี่แน่ ไก่ไก่วิ่งไปแล้วพวกเห็นไก่ไหมน่ะ พวก วิ่งตามไก่ไม่ทันอ่ะเด้อ
เหรอ
ไปไหนแล้ววะ อ๋อไก่อยู่บนนี้ หายไปแล้วอ่ะ
นี่ไงเห็นเธอแล้ว
เฮ้ยเขาเจอไก่แล้ว ดักตีนี่ไงตายซะ
เย่
โอเค
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเหรอเอาแล้วไง เหลือเวลา40วิอ่ะ เฮ้อีกตัวนึงมันจะเป็นตัวอะไรได้นะเราลองดูสินี่ไงไก่นี่ไงไก่เจอไก่แล้ว นี่ตายวู
ได้ไหม เย้
้ <laughs> เย้ เขาอยากฆ่าเธอมากเลย เขาหาเธอไม่เจอ ไม่เขาหาเจอเหรอจะได้สนุกนะ อยู่ดูดิม โอเคเฮ้ยฉันเป็นเธอเป็นอะไร
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เหรอเขาเป็นสัตว์เธอมาเจอกันด้วยเหรอเธอเขาเป็นหมาป่า
ใช่ อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงน้ำแข็ง
เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นเขาปะ
วัว
ต้องเปลี่ยนเป็นพวกเดียวกันก่อน
เออเป็นเฮ้ยทำไมเธอมีปลอกคอด้วยวะ อ๋อมีทุกตัวเอ้ยเธอมีปลอกคอด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไหนหามาดูดิเออปลอกคอสีส้มอ่ะเขามีปะ
อ๋อ ไม่มีนะ
เขาจะมีปลอกคอสีส้ม
เป็นไก่ดีกว่างั้น
เออเป็นไก่ก็ได้ โอเค
เธอเราต้องหาที่วิ่งง่ายๆเว้ย
ก็เนี่ยแหละวิ่งง่ายอยู่เนี่ยมอง
เธอใครมาอึไว้เนี่ย
ไหนเธออยู่ไหนอะ เธอไปไหนแล้วอะ
อยู่ในรั้ว
รั้วไหนวะ
เอาป่ะเนี่ยไก่กระโดดดึงๆเนี่ย
ไหน
ที่เดิมอ่ะ เฮ้ยมาแล้วคนมาแล้ว
เฮ้ยระวังระวังระวังเธอมาอยู่เขาดิมาคอยยิงดิ
ไหนเธออยู่ไหนอะ
ไปที่เดิมนี่แหละ
เขาอยู่ใกล้อึเนี่ย
อ๋อเห็นเธอแล้วเห็นเธอแล้วยิงขวานี่เขากระโดดอยู่ไหนกระโดดไหนวะน่ะขวา
อ๋อเห็นแล้วเฮ้ยอย่าโดดมาก
เออเดี๋ยวรอยิงนะเฮ้ยเห็นชื่อเขาป่ะเนี่ยไม่รู้อีก
ไม่เห็นเธอ
เปลี่ยนตัวด้วยวะ กดเปลี่ยนตัวด้วยเปลี่ยนตัวบ่อยๆหน่อยนะ เดี๋ยวแอบยิงคนก่อน ไม่มีคนเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ยิงยิงยิง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอยู่ โอ้ยเพื่อนตายหมดแล้วอะ ยังไม่เห็นใครเลยเฮ้ยมีคนมาเธอแอบยิงได้นะแอบยิงได้นะ อุ้ยกระตุก
ยิงไม่ได้อ่ะ
ยิงไม่โดนเฮ้ยเธอ
โอ้โห เพื่อนอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็น
วิ่งมายัง
วิ่งแล้วเขาอยู่ไม่ได้แล้วเธอ
เขาเป็นไก่แล้ว เห็นไก่เปล่า เฮ้ยเธอก็เป็นไก่เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เขาอยู่ข้างเธอเนี่ย
ยิงเฮ้ยมาเธอยิงนะยิงนะยิงพร้อมกันนะ
เฮ้ยมายิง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  หนี
ยิงยิง เฮ้ยนี่เธอมานี่เธอเข้าเราเข้าเรามาดิเข้าเรามา
ไก่แล้ว
เธอ เธออยู่ไหน
เขาหนีมาแล้ว
หนีรอดนะ เฮ้ย
มันมามันมามันมา
เฮ้ยอยู่ไหนวะเธอเขาอยู่ในเราเนี่ย
เขาเป็นไก่
ไก่ที่กระโดดไปผ่านเราไปเมื่อกี้ปะเขาอยู่ข้างในเราเมื่อกี้
ใช่ อ้าวตายอ่ะ
ชิบไก่ละเฮ้ยอย่าบอกนะเธอก็รู้เดียวเขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
รู้
เธออยู่แถวนี้แน่นอนเลย ว่าตอนนี้เธอวิ่งหนีไปละ เธอเงียบอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะได้
อยู่ไหนบอกหน่อย เธอต้องเป็นหมูอ้วนแน่
เฮ้ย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 เนียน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 อยู่เนียนอยู่
ๆทำไมมีไก่อยู่ใต้
เนียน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 เข้าไว้เนียนเข้าไว้
ยิงยิง ไก่มันแอบใต้ม้าเธอ ต้องใช้ธนู
เออ เฮ้ย เปลี่ยนมาด้วย
รัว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 
ไม่มีใครยืนให้ยิงเลยว่ะ
มาตรงไปอยู่คนตรงที่ไม่มีคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยโดนตีละโดนตีละ โดนตีละ โดนตีละ เฮ้ยเฮ้ย อ้าย
แมวแมว ตายแล้วอย่าคิดว่าฉันจะจับไม่ได้นะ
เฮ้ยนี่
ตายไปแล้ว
รอดไหม เฮ้ยรอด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 
อยู่ไหนวะ
รอดอยู่
อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยยังไม่เห็นเธอเลยเนี่ย เขาอยู่ตรง ที่มีหมูที่เธอเคยอยู่อะ
เอาแล้วเอาแล้ว ทุกคนไปฟาร์มหมู
ว้ายจะรอดโว้ยเห็นเขาป่ะเนี่ยเขาเป็นไก่เธอหลังหลังเนี่ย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 ดึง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 
<laughs> คนหมั่นไส้เว้ย
เย้จบไปแล้วนะครับกับ FarmHunt สดใหม่ทุกเช้า
ค่ะ
นะฮะก็สนุกมาก เกลียนดีฮะแล้วก็ตาสุดท้ายนี่ยังฮาเลยโอเคก็
ใช่
ถ้าเกิดชอบคลิปของเราอย่าลืม
กดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วย
กดอะไรอย่างนึง
กดกระดิ่ง
นะครับไว้ชมเกมใหม่นะฮะก็ใครที่อยากเห็นหน้าบีก็อย่าลืม Double B TV ไปติดตามได้
ใช่แล้วใช่แล้ว
เจอใหม่คลิปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย